กองบิน สี่หนึ่ง มอบทุนการศึกษาให้บุตรหลานข้าราชการกองบิน สี่หนึ่ง ที่หอประชุมเดชะตุงคะกองบิน สี่หนึ่ง คุณณภักดิ์ กำเนิดนักตะ ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่ เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานข้าราชการกองบิน สี่หนึ่ง โดยมีผู้ปกครองของบุตรหลานข้าราชการและสมาชิกชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง เข้าร่วมพิธีทั้งนี้ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศโดยแพทย์หญิงวิไลพร วงศ์วาท นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ มีความประสงค์ที่จะมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานของข้าราชการของกองทัพอากาศและกองบินต่างๆ ที่มีผลการศึกษาดีเด่น หรือเป็นครอบครัวผู้มีรายได้น้อย โดยทำการส่งมอบทุนการศึกษาจำนวน สิบ ทุน และทางกองบิน สี่หนึ่ง มอบอีก หนึ่ง ทุน รวมเป็น สิบเอ็ด ทุน ทั้งนี้เพื่อได้มุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและห่างไกลจากยาเสพติดเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพจะได้นำความรู้ความสามารถพัฒนาบ้านเมืองต่อไปในอนาคต วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน